โหตีนี้ติดกันมากอื้อหือหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหแบบหายใจกันแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของผมเนี่ยส่องแพะยามค่ำคืน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป แอบส่องแพะยามค่ำคืนอีกครั้งหนึ่งทำเสียงซะมันไม่ใช่เกมแล้วนะครับเนี่ยอยากจะพาทุกคนไปส่องแมปที่กำลังฮิต อีกแมปหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มยี่สิบสองนะครับว่า จะมีผู้คนนั้นเยอะหรือน้อยหรือไม่มี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับแมปนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองคอมโมโดนะซึ่งผมก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับใครที่บังเอิญเข้ามาดูคลิปต่างๆนะครับสามารถที่จะเดินมาแถวๆนี้นะมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมปแพะกันดีกว่าว่า จะจับแพะชนไก่กันแค่ไหนนะครับไปดูกัน โอเควาร์ปไปเลยครับปึ๊บ ไป ผมว่าต้องอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว อ่ะที่วาร์ปมานี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับอ่ะเราไล่จาก ด้านอ่าด้านบนเลย ตรงนี้นะเห็นไหมก็มีแล้วนะครับหนึ่งตี้ เรา เดินมาอีกแป๊บหนึ่งครับเจออีกหนึ่งตี้แล้วครับอ่าสองตี้แล้วนะ เราจะมานับกันดีไหมว่ามันมีกี่ตี้นะครับอันนี้สามโอเคสามนะเล็กๆนะ อ่า อาจจะเริ่มดึกแล้วไงอาจจะเริ่มน้อยลงนะครับ สี่นะครับโอ้โหแทบจะแบบ แทบจะชนกันเลยอ่ะเอ้าดูสิ ดึกขนาดนี้แล้วนะห้า เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย หก เฮ้ยตีเยอะมากเจ็ด เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้แบบเราพามาส่องกันนะครับเท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดอันนี้แปดนะแปด เฮ้ยตี้แบบแทบจะชนกันเลยอ่ะรวมตี้กันเลยดีกว่าอันนี้เก้า เก้าแล้วนะเก้าแล้วนะ เฮ้ยเยอะมากอ่ะสิบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเอาเราแปลงร่างไงอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ๊ะมันออกแบบนั้นมาได้ไหมเดี๋ยวผมวิ่งไปแล้วกันนะครับไปนับกันใหม่เนาะ เดี๋ยววิ่งกันนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบใช่ไหม อ่ะสิบสิบสิบ อ่า เดี๋ยวไล่เราไล่จากข้างซ้ายก่อน สิบแล้วนะท่องไว้ท่องไว้สิบแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่จากจุดแดนวาร์ปด้านซ้ายนะครับเพราะว่าข้างบนเราไล่จากล่างถูกไหมข้างบนเราไล่ไปแล้ว ก็จะเหลือฝั่งด้านครึ่งล่างอ่ะยังไม่ได้ไล่นะครับ อุ้ย monster เยอะอ่ะ ดึกๆเริ่มมีคนน้อยป่ะนี่เราเริ่มโหนี่เขาเล่นคนเดียวเลยเหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ อ่า อ๋อเมื่อกี้นะเมื่อกี้ที่อยู่ตรงนี้เนาะ ก็เมื่อกี้หนึ่งไปแล้วครับอ่ะเราเดินไล่ลงมานะ ก็จะเป็น เรามานับครึ่งล่างนะอันนี้ก็อันนี้นับไหมล่ะไม่นับเนาะเอาเป็นปาร์ตี้กันแล้วกันนะครับ อ่ะสิบเอ็ด อืมไม่นับไม่นับดีกว่าเอาแบบปาร์ตี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับอ่ะสิบเอ็ด โอเค เดินต่อไปครับ สิบเอ็ดแล้วก็ อ่าตรงสะพานคงไม่มีปาร์ตี้ใช่ไหม สิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าเดินขึ้นมาข้างบนก่อนเผื่อมีอ่ะมีจริง อ่าที่เล็กๆนะครับเอาเขาอาจจะเริ่มสลายแล้วนะครับ เอาเท่าไหร่นะ สิบเอ็ดเนาะสิบสอง แล้วก็สิบสามตีนี้ยังอยู่นะตีนี้ยังอยู่ ต่อไปครับสิบสามแล้วก็สิบสี่โอ้โหตีนี้ยังใหญ่อยู่เลยดึกแล้วนะเนี่ย สิบสี่แล้ว ข้ามสะพานไปข้ามสะพานไป สิบสี่แล้ว สิบห้าอ่าอันนี้สิบห้านะ ซ้ายมีแน่นอนซ้ายนี่แบบทำเลดีมาก สิบหกโอเคเฮ้ยมีข้างล่างอีกว่ะ อย่าว่าไปอย่าว่าไปสิบหก เฮ้ย มีจริง สิบเจ็ด เฮ้ยโหดมาก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วนะ ยิงกันยังไงครับเนี่ย โอ้โห แทบจะ มันจะมีมอนไหมเนี่ย สิบเจ็ดแล้วนะ สิบแปด สิบเก้าโหตีนี้ติดกันมาก หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวครับ แบบหายใจกันแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรของผมเนี่ย โอเค เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สิบเก้าป่ะสิบแปด สิบเก้าประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็อันนี้ตีหนึ่งนะครับก็ยี่สิบป่ะเออประมาณนั้นแหละเดี๋ยวผมเขียนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับพูดคือมันดึกแล้วไงกำลังมึนๆนะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยประมาณช่วงสี่ทุ่มนะครับผมก็มาปาร์ตี้อยู่แถวๆข้างบนนะคนเยอะมากคือแบบหายใจรดต้นคอเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการ รายงานสดกันแล้วกันไม่สดเท่าไหร่เนาะเป็นคลิป ก็ยังไงฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ขอทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้ขอให้ฟาร์มรวยๆเวลสูงๆนะครับอย่าลืม กด ไลค์ถูกใจติดตามเป็นกำลังใจโดยลิ้นพันกัน เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีครับ